สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยอีกแล้วนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงอยู่กับภารกิจนะคะของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ และภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ สนับสนุนสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการให้การต้อนรับ พันเอกลิขิตอุ่นประดิษฐ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคง กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กรมยุทธการทหารและคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และมอบชุดยาเวชภัณฑ์ให้แก่กลุ่มสมาชิกอีกด้วย ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านปู่หลน ตำบลช้างให้ตก อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี และบ้านไม้แก่น ตำบลเนินงาม อำเภอรามัน จังหวัดยะลา นั่นเองค่ะ ภารกิจต่อไปลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ดำเนินการสำรวจความเสียหาย ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยในพายุฤดูร้อนนะคะ พร้อมทั้งมีการพูดคุยให้กำลังใจ และหาแนวทางการช่วยเหลือต่อไป ณ บ้านทิศไทย ตำบลไร่ อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร ซึ่งมีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน สี่ หลังคาเรือนค่ะ